เราจะดูน้ำหนักนะครับ มาดูน้ำหนักกันนะครับ วันที่ 38 นะครับ วันนี้น้ำหนักเท่าไหร่ วันนี้เหลือ 111.0 แล้วครับ ยังไม่แตะ 110 เนาะ 111 อยู่นะ มื้อเช้านะครับ ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับ นี่ข้าวเหนียว ไม่เยอะนะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็หมู นี่ครับ หมูย่างนะครับ หมูย่างข้าวเหนียวนะครับ มื้อเช้านะครับ วันนี้
นะครับ แล้วก็รับใบประกาศของดีของอร่อยนะครับ ใบประกาศการันตีของดีของอร่อย108 ริ้วผลิตภัณฑ์ อาจจะเปรี้ยวมาประมาณ 10% เป็นเซอร์ไพรส์นะครับอันนี้
เราลองค่ะดูว่าทุกท่านตื่น
ครับวันนี้ก็ออกมาปั่นจักรยานตอนช่วงเย็นนะครับโอ้โหแดด ยังเปรี้ยงๆอยู่เลยครับวันนี้ก็ต้องออกมาเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่า คืนนี้นะครับจะต้องไปอยู่นอนเวรนะครับ ก็ นะครับ ต้องออกมาเร็วนิดนึงนะครับพรุ่งนี้มีงานแต่เช้าด้วย นะครับ ปั่นกันตอนแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆตอนนี้ก็เกือบจะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ 5:30 แล้ว นะครับ แต่ว่าตอนนี้ แดดยัง ส่องตาเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะปั่นไปเรื่อยนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะปั่นได้เท่าไหร่นะกำหนดเวลาเราปั่นอยู่ประมาณ1 ทุ่มนะครับ ปั่นถึง1 ทุ่มนะครับ โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวผมปั่นต่อเลยนะ นี่ครับ วันนี้มาปั่นท้องนานี่นะครับ ตอนนี้จะถึงอบต.ตำบลท่าไข่นะครับเห็นไหม เพื่อนๆจะ6 โมงแล้วแดดยังเปรี้ยงๆเลย แดดยังไม่ น้อยลงเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีรถวิ่งมาเรื่อยนะครับ ก็รับเด็กกลับบ้านจากที่ทำงานกันนะครับ รถวิ่งเรื่อยๆแต่ถือว่าน้อยนะครับ ตอนนี้รถน้อยละ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะปั่นไปเลยนะครับ เดี๋ยว มาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่แคลอรี่นะฮะ ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ปลายทางนะครับ อยู่ที่สะพานคลองบางลำพูนะครับ วันนี้โอ้โหเห็นแดดไหมครับเพื่อนๆ วันนี้ได้เหงื่อนะครับ เพราะว่าด้วยแดดด้วยนะครับ วันนี้ร้อนเนาะ นะครับ ปั่นได้น่าจะ200กว่าแคลอรี่นะครับ เดี๋ยวเราจะปั่นต่อเลยเนาะ นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานะครับ ตอนนี้ก็ อีก8 นาที6 โมงนะครับโอ้โหแดดยังเปรี้ยงๆเลย นะครับ ก็เพลินๆนะครับ ดูมังงะดูอะไรไปด้วยใน YouTube เนาะ แล้วก็ปั่นเพลินๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปปั่นต่อกันเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับก็ตอนเย็น นะครับ ตอนเย็นอยากกินส้มตำปูปลาร้านะครับ ก็เลย ปั่นจักรยานออกมาแวะซื้อนะครับ แล้วก็ซื้อน้ำเกลือล้างจมูกของลูกด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ปั่นอยู่ทางรถไฟนะครับกำลังจะไปเอาส้มตำนะครับทำการสั่งไว้แล้ว นะครับร้านนี้เป็นร้านประจำนะครับ ช่วงหลังที่กินตอนเย็นเนาะ นะครับทำอร่อยนะครับทำสะอาดทำอร่อยด้วย นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วแสงจะวูบวาบวูบวาบนิดนึงนะเพื่อนๆเนาะ นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ปั่นไปเรื่อยนะครับ เอาส้มตำแล้วก็กลับบ้าน ไปทานตอนไปเข้าเวรนะครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆนะครับ ครับหลังจากปั่นจักรยานนะครับ ก็ซื้อส้มตำนะครับ อยากกินเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะครับ ส้มตำปูปลาร้านะครับ แล้วก็มีนี่นะครับที่บ้านมี หมูต้มเหลือนะครับ ก็เลยเอามากินด้วยนะครับนี่ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 38 นะครับในการ ลดน้ำหนักนะครับ ด้วยการคุมน้ำหนักและการออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับมานอนเวรนะครับ ไม่ได้เอาอะไรมาตั้งเลยเนาะนะครับ ก็จะเห็นว่ามุมมองอาจจะแปลกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมล็อกแสงแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวแสงจะวูบวาบนะฮะ นะครับ ก็อาจจะเห็นว่ามุมมองวันนี้จะแปลกนิดนึงนะครับ ไม่มีขาตั้งไม่มีอะไรมาเนาะ นะครับ มาดูน้ำหนักวันนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าแคลอรี่เกินไปนะครับ จากที่เป้าหมายตั้งเป้าหมายในตัวแอปพลิเคชันนะครับ ติดลบ 456 นะครับ โอ้โหเลขสวยงามมากครับ ลบ 456 นะครับ <coughs> นะครับ มีน้ำมูกนิดนึงเนาะวันนี้ นะครับ วันนี้ก็ทำงานมาเหนื่อยมากนะครับ ก็ มาอัดตอนนี้ตีสองตีสามตีสองนะครับกำลังเข้าตีสอง นะครับ นอนเวรนะฮะ ติดลบ 456 นะครับ วันนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เดี๋ยวผมขอขยายหน้าจอนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้องดูในหน้าจอคอมนะครับ แคปมานะฮะ ตัวนี้ในตัวแอปพลิเคชันนะครับ วันนี้ผมทานอะไรไปบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือมื้อเช้านะครับ ไม่ทานจริงๆนะครับ แต่เมื่อเช้ากลัวเดี๋ยวจะไปทำงานแล้วก็จะ เกิดอาการหิวนะครับ ก็เลยแวะซื้อหมูย่างข้าวเหนียวนะครับ หมูย่าง5ไม้นะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวถุงนึง ตกแล้วนะครับ หมูย่าง5ไม้ผมตีไปที่500แคลอรี่นะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวถุงละ97แคลอรี่นะครับ อาจจะเกินนี้ไปบ้างนะครับ หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ แต่ว่ามันมีในส่วนของ มันของหมูเนาะ นะครับ ก็เลย น่าจะแคลอรี่สูงนิดนึงนะครับ ก็อยู่ในส่วนของ 597 แคลอรี่นะครับสำหรับในส่วนของมื้อเช้า นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของอาหารเที่ยงนะครับ อาหารเที่ยงเป็นข้าวยำไก่แซ่บนะครับ ทีนี้ผมไปทานที่ไปจัดการอบรมวันนี้นะครับ ก็จะเป็น ข้าวยำไก่แซ่บนะครับ ผมเลยเลือกเป็นของ KFC ไปนะครับ 640 แคลอรี่นะฮะ ก็ถือว่าสูงอยู่พอสมควรนะครับสำหรับข้าวยำไก่แซ่บเพราะว่า ไก่เป็นไก่ทอดเนาะนะครับ แล้วก็1จานนะครับที่ทานไป แล้วมาดูในส่วนของอาหารว่างนะครับ อาหารว่างก็จะเป็นอาหารเบรกนะครับที่ผมทานไปนะครับ วันนี้ก็เป็นข้าวต้มมัด1มัดนะครับ ก็1มัดก็คือ1คู่เนาะ นะครับ เป็น2ชิ้นนะครับ1มัดนะครับ ตกที่285 แคลอรี่นะครับ แล้วก็มีอาหารเบรกนะครับ ตอนบ่ายตอนเที่ยงนะครับ เป็นสาคูเปียก84 แคลอรี่นะครับ มากับพร้อมอาหารเที่ยงเลยนะฮะ นะครับ แล้วเรามาดูในส่วนของโอ้ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ วันนี้มี ช่วงบ่ายเป็นแซนด์วิชปูอัดมายองเนสนะครับ อันนี้ผมเอาของเลอแปงมานะครับ แต่มันเป็นอาหารเบรกของทางโรงแรมเนาะ50เอ้ยไม่ใช่ครับเดี๋ยวนะครับ130 แคลอรี่นะฮะ แล้วก็ มีในส่วนของตอนเย็นนะครับ มาเข้าเวรพอดีพี่เข้ามาก็เลย ตอนเย็นเนาะมี แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นก็มีทานเบียร์1ขวดนะครับ320 แคลอรี่นะครับ แล้วก็ ลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นผมตีเป็นกับแก้มเนาะเป็น6ไม้นะครับ360 แคลอรี่นะครับ แล้วก็มีทานอีกหนึ่งอย่างนะครับ กาโตะนะครับน้ำองุ่นกาโตะเนาะเป็นวุ้นมะพร้าวนะครับ อยู่ที่80 แคลอรี่ นะครับ จะสังเกตเห็นว่าวันนี้นะครับ กินเกินมากนะครับ พอดี พี่นะครับที่ทำงานมาชวนกินนะครับ ก็เลย นะครับ แต่ว่าต้องบอกเพื่อนๆนะครับ ไม่ได้ทานตอนมาทำงานมาเข้าเวรนอนเวรเนาะนะครับ เป็นตอนช่วงเย็นนะครับ หลังจากที่เราเลิกงานแล้วนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของการออกกำลังกายนะครับ เป็นการปั่นจักรยาน นะครับ วันนี้ผมตีที่ 70 นาทีนะครับ ความเร็ว 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อยู่ที่ 663 นะครับ ก็หลังจากเลิกงานนะครับ ไปปั่นจักรยานเสร็จแล้วก็กลับมา พอดีพี่เขามาชวนพอดีนะครับ ก็เลย ทานไปนะครับ แต่ทานไม่เยอะนะครับ ทานนิดๆหน่อยๆนะครับ นะครับ ก็ 1 ขวดนะครับแอลกอฮอล์1ขวดวันนี้เนาะ วันนี้จะเป็น cheat day หรือเปล่าไม่น่าใช่นะครับ เรามาดูในส่วนของไอ้นี่ดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะก็มีบ้างนะครับ เรื่องการทานพวกเนี้ยมันต้องมีนะครับในชีวิตคนทำงานของเราถ้าเกิดว่าเป็น อย่างผู้ชายก็อาจจะมีบ้างสำหรับคนไม่ทานก็ถือว่า โชคดีนะครับในการลดน้ำหนักไปเลยนะฮะแต่ว่า สำหรับเราในมีสังคมเนาะเราก็มีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาชวนทานเราก็ ไม่ปฏิเสธแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าดูเป็นมื้อๆไปบางอย่างถ้าเกิดมันมากไปก็เราก็อาจจะไม่ทานเยอะเกินไปนะครับ อยู่ที่ว่าการทานของเรานะครับว่ามันจะเยอะแค่ไหนนะครับ เมื่อเราคุมน้ำหนักอยู่ นะครับ ทานได้นะครับ แต่ว่าต้องรู้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ที่ผมบอกทุกครั้งเพื่อนนะครับ จะทาน ของที่เป็นบุฟเฟ่ทานอะไร แต่เราต้องรู้นะครับ ว่าเราควรทานอะไรนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ปล่อยตัวนิดนึงนะครับ มีการทานเบียร์นะฮะ มารับสารภาพกับเพื่อนๆนะครับ วันนี้มีการทานเบียร์บ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรามาดูน้ำหนักนะครับ น้ำหนักวันนี้นะครับ อยู่ที่ 111 แล้วนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ วันนี้ทานเยอะ พรุ่งนี้ชั่งน้ำหนักนะครับ จะเหลือ 110 ไหมนะครับ แต่ว่าเมื่อเช้าชั่งก็เป็น 111 ถ้วนๆแล้ว นะครับ แล้วมาดูในส่วนของสารอาหารที่วันนี้ผมทานนะครับ 2,496 กิโลแคลอรี่นะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับค่า TDE นะครับ ก็ รวมกับการออกกำลังกายทำงาน exercise ของวันนะครับ ผมยังถือว่ายังไม่ถึงไม่เกินเกณฑ์นะครับ เกณฑ์ของผมอยู่ที่ 3,300 เนาะของสำหรับน้ำหนักตัวอย่างผมเนี่ย 3,300 นะครับ แล้วก็เทียบกับอายุด้วย นะครับ ก็ยังถือว่าไม่เกินเกณฑ์ แต่ว่าถ้าเราลดน้ำหนักเราจะทานแบบนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ นะครับ แล้วก็อัตราการเผาผลาญวันนี้นะครับ รวมถึงการเดินด้วยอยู่ที่ 870 แคลอรี่นะครับ นะครับ มีความก้าวหน้าจากเมื่อวานนะครับ 12% นะครับ แล้วก็ BMI ผมเป็น 37.5 นะครับ ตอนจะสังเกตเห็นนะครับว่าน้ำหนักเกินเนี่ยผมลดมาเป็นบวก 43 แล้ว จากเมื่อวานนะครับเป็น 44 เนาะ เห็นไหมครับ BMR นะครับ ถ้า BMR ปกติของผมมันจะอยู่ที่ 2,349 นะฮะ ค่า BMR เนาะ แต่มันมีค่า TDE นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ลดน้ำหนักจะต้องรู้ค่านี้ไว้นะครับ จะได้รู้ว่า เราทานวันนี้ เกินเท่าไหร่นั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของโภชนาการวันนี้ดีกว่านะครับ ว่าโภชนาการของผมเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของโปรตีนต้องบอกว่า ทานน้อยนะครับ วันนี้ทานน้อย เป็นแป้งซะเยอะมากกว่านะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ น้ำตาลเยอะเหมือนกัน นะครับ โปรตีนผมทานไป 6.5 เองนะครับ น้อยน้อยน้อยเลย นะครับ ต้องการ 59 นะครับ แต่ผมทานไป 6.5 เองวันนี้ต้องบอกว่าเหลวแหลกมากนะครับ ค่าสารอาหารก็ไม่ได้นะครับ แต่แคลอรี่เห็นไหมครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเรากินแบบที่เราไม่ได้คิดอะไรเลยเห็นไหม สารอาหารของเราที่เราจะได้รับแต่ละวันนะครับ โปรตีนที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆนะครับ ได้น้อยมากนะครับคาร์โบไฮเดรตนะครับ ผมทานไป 63.1 นะครับ ที่ต้องการคือ 146 นะครับ อันนี้ก็น้อยมากนะครับ แป้งไม่ค่อยมีนะครับ มันมีในส่วนของไก่แซบมันมีแป้งบ้างนะครับ แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตข้าว นะครับ อ่ะในส่วนของไขมันเท่าไหร่นะครับ 11.2 นะครับ ไขมันก็ไม่เกินเห็นไหมเพื่อนๆ 11.2 นะครับ ต้องการ 39 นะครับ สิ่งที่สารอาหารต้องการต่อวันนะครับ ไม่ถึงเกณฑ์นะครับ แต่ว่า แคลอรี่ถึงนะครับ เป็นส่วนของที่เราทานพวก อาหารที่เป็นอาหารสำเร็จรูป ลูกชิ้นบ้าง แอลกอฮอล์บ้างนะครับ พวกนี้แคลอรี่สูงนะครับ แต่สารอาหารไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังลดน้ำหนัก อยู่อย่างจริงๆจังๆนะครับ ในส่วนตรงนี้สารอาหารที่ผมทานนะครับ แคลอรี่จริงๆมันถึงได้ แต่ว่า ในส่วนของสารอาหารมันได้ไม่ถึงนะครับ จำเป็นนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ 80% ควรจะให้ได้สารอาหารถึงที่เราต้องการนะครับ ต่อวันเนาะ นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นคือวันนี้เหลวแหลกมากนะครับ อ่ะนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวผมก็จะเข้านอนเลยนะครับเดี๋ยว น่าจะตื่นประมาณตี 5นะครับ เพื่อที่จะกลับบ้านไป อาบน้ำมาทำงานนะครับ แล้วก็ไปส่งลูกไปโรงเรียน นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกครั้งนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของช่องพ่อบ้าน STORY ของเรานะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ยังไงก็อยากจะให้อยู่กันต่อไปเนาะสำหรับใครที่กำลังลดน้ำหนักและลดน้ำหนักไปด้วยกันนะครับ เรามา โพสต์สามารถโพสต์ได้นะครับว่าตอนนี้เพื่อนๆน้ำหนักเท่าไหร่แล้วนะครับลดถึงเท่าไหร่แล้วเราเข้ามาคุยกันนะครับ นะครับ วันนี้ก็ขอตัวเพื่อนๆนะก่อนนะครับ ขอตัวไปเข้านอนก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดี ลิ้นพันกันนะครับอ่ะสวัสดีครับ ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย ไปแล้วนะครับ เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ